ตังออกไปจากมุ้งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมุ้งขาด ยัง มองหน้าแม่ทำไม ออกไปยังโอ้ยมุ้งขาดมีตัง โอ้ย แม่ไม่ได้เล่นด้วย อุ้ย มีตังแม่ตีนะ มาทางนี้ ยังแม่ตีนะตีนะ มาเข้าดีๆมาเข้าทางนี้มาเข้าทางนี้ เร็ว ออกไปเดี๋ยวมุ้งขาดยัง ดูทำ มันน่าไหมเนี่ย ไปเลยออกไปเดี๋ยวมุ้งขาด ออกไปจากมุ้งเดี๋ยวนี้ อ่ะเข้าทางนี้ มามองหน้าอีก มองหน้าทำไม ยัง ไม่ได้เข้าทางนี้ไปเข้าทางนู้นมีตังโอ้ย มุ้งมันขาด ยัง มีตัง ตีหมาที่ตีหมาได้ไหมเนี่ย ตีหมาที่ตีหมาที่ยุ่งยุ่ง ตีได้ไหมตีได้ไหม เนี่ยยุ่ง ตีได้ไหมยังไม่ลุก ช็อกเลยโดนตีช็อกเลย โดนตีช็อกเลยทำอะไรไม่ถูกเลย เอาไปจากมุ้งเดี๋ยวนี้นะ ออกไปจากมุ้ง ไป มาทางนี้ เอามาทางนี้เร็ว แค่นั้นแหละเข้ามา ยังลีลาเข้ามา เข้ามาดีๆเร็วๆเลย <laughs> ทำหน้า เข้ามาเร็ว เข้ามานอนทางนี้ นอนอะไรนอกมุ้ง ตีได้ไหม แม่ตีได้ไหม แม่ตีได้ไหมหมายุ่งอ่ะ หมายุ่งแม่ตีได้ไหมตีได้ไหม ตีได้ไหมตีได้ไหม ตีได้ไหมอ๋อไม่ได้ขอโทษครับเหรอ ตีเถอะตีได้ไหมตีได้ไหม ตีได้เปล่าขอโทษครับยัง ขอโทษครับ ขอโทษครับดิ ขอโทษครับเอาให้มันดีๆดิ ดูทำหน้าดิ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ ฮะ ดูทำ ดูทำ ใครใช้ให้ไปนอนนอกมุ้ง ฮะ ใครใช้ให้ไปนอนนอกมุ้ง อย่ามาทำหน้า ว่าแล้วดูทำหน้า นี่ว่า <laughs> นี่ว่าว่าตัวเองผิดนะ ไม่ใช่ว่าให้มาทำหน้าแบบนี้ รู้ไหมว่าผิดอ่ะ รู้ไหมฮะ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สน ตานี่มาก่อนเลย ดูมอง ทำมอง ดูมอง เออไม่สนก็ไม่สน ไม่ต้องมายุ่งนะ ต้องมายุ่งเลยนะ ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไปดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า เอ้า ไหนไม่สนใจไง ไม่สนใจมองทำไม ไม่สนใจไง ไหนเมื่อกี้ไม่สนไง ไม่สนก็ไม่สนสิ งอนไปเลย งอนไปเลย ไม่ง้อหรอก น่าสงสารจุง ไปเรียนการแสดงไหม มีตังไปเรียนการแสดงไหม เดี๋ยวแม่ส่งไปเรียนนะปะ หน้าได้เลย หน้าตาได้มากเลย ไปเรียนการแสดงปะ เอาปะ เอาปะ ไปเรียนการแสดงเอาปะ เอาไหม หน้าตาได้มาก ไม่เอา ไม่สนใจ โอ้ ไปเที่ยว <laughs> ไปแหละ